touronthai Channel สวัสดีครับพบกับ YouTube เดินทางท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่พระราม 2 ฝั่งขาเข้า จบทริปเพชรบุรีไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านใดสนใจที่เที่ยวและร้านอาหารในเพชรบุรีก็เปิดเข้าไปชม ส่วนตอนนี้กำลังเดินทางกลับเข้ากรุงเทพครับ แล้วมีบรรยากาศที่ถนนพระราม 2 มาให้ดู ตอนนี้รถเยอะมากนะครับ หลายคนที่หยุดยาวออกไปเที่ยวกันและกำลังเดินทางกลับใช้ถนนพระราม 2 รถมันค่อนข้างเยอะ ส่วนฝั่งขาออกมันบางๆครับ ไม่ค่อยจะมีรถออกไปกัน ใครที่กำลัง ท่องเที่ยวอยู่และจะต้องใช้เส้นทางสายนี้ในการกลับเข้ากรุงเทพก็วันนี้ไม่แน่ ค่ำๆอาจจะติดหนักยิ่งกว่านี้นะครับ ตอนนี้มาถึงตรงทางแยกไปอำเภอบ้านแพ้วแล้วนะครับ รถยังคง วิ่งตามกันเป็นแถวยาวๆเข้ากรุงเทพครับ พอขึ้นสะพานแล้วมองไปข้างหน้าจะเห็นว่า รถมันยาวเป็นสายไปเลยนะครับผม เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าจะมาพระราม 2 ก็ วางแผนกันให้ดีครับ ตรงนี้ที่ดูโฮม รถเยอะครับ รถเยอะ ใช้ความเร็วได้ประมาณหนึ่งอยู่ครับ แต่ว่ารถก็ค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะครับ ตรงวัด บางตะคอย มีตลาดนัดด้วยนะครับ โอ้โห ยาวไปเลยครับ สุดเลยครับ ข้างหน้ารถเต็ม3เลนเลยครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางกันแล้วครับผม ขับเรื่อยๆใจเย็นๆครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับอย่างปลอดภัยแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดี